ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่บางแสนนะคะ โอ้ทะเลแสนงามถึงแล้วจ้า เดอะแก๊งไปไหน ฮัลโหลพอสอ
อยู่ตรงไหนฉันถึงแล้วกำลังจะไหม้แล้วจ้ะฮะ tonight อ่ะได้
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับตูนคูณสอง วันนี้นะคะการ์ตูนมาอยู่ที่บางแสนค่ะชลบุรี ตูนมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ แต่ยังไม่เจอเพื่อนสักคนเลยแม่ งงมาก นางบอกว่าคืนนี้จะมีปาร์ตี้ tonight จะมีปาร์ตี้นะคะ นางมี mission มาให้ทำก็คือไปตามหาของทอดของอร่อยเอามากินกันจุกๆคืนนี้ ได้รับหน้าที่มาแล้ว เดี๋ยวเจอเลยไปกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็เดินไปได้สักแป๊บแล้วนะคะ ร้อนมากตอนนี้อยู่ที่ร้านแปดเลี่ยงเมืองค่ะก็ตูคิดว่าร้านเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้ที่พักตูสุดแล้ว แล้วก็ไฟไหม้แล้วทุกคนแทบไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าจะมีของที่เราตามหาหรือเปล่าไปกัน เรามาร้านไม่ผิดค่ะทุกคน นี่ ฮาดา ครัวชุมชน ร้านใหญ่มากทุกคน ของเยอะมากเดี๋ยว เดี๋ยวเดินดูของก่อนนะคะทุกคน ทั้งของกินของใช้ขนมนมเนยคือมีครบเลยนะคะ แล้วนี่ค่ะ ใครเป็นทาสแมวบ้างคะเมียวมีห่านแมวด้วยทุกคนน่ารักมากคือร้านนี้ครบจริงๆ แต่วันนี้ภารกิจหลักของเราคืออะไรจ๊ะ คือมาหาของทอดเอาไปให้พวกนางๆปาร์ตี้กันคืนนี้นะคะ ถ้าตูนไม่ได้ของกลับไป มันจะกินหัวตูนแทนค่ะทุกคน แต่ตูนเชื่อว่ามีเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเจออะไรคะ อุ๊ย เจออะไรมาดูมาดูทุกคน นี่ค่ะ ตู้ของครัวชุมชนในที่สุดเราก็เจอแล้วค่ะ ก็ภายในตู้นะคะ ก็จะมีของสดนะ แล้วก็ของทอดที่เราเนี่ยตามหากันอยู่นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนี่เลย เฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ กุ้งระเบิดแม่สับให้ระเบิดเลย มีครบมากแม่แล้วคือที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาจะนำของที่ทางแมคโครนะคะมาแบ่งขายเป็นถุงเล็กๆแบบนี้ ข้อดีก็คือเราเนี่ยสามารถซื้อได้หลายอย่างมาก ทุกคนแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยก็สงสัยนะคะว่าทางแมคโครเนี่ยเขาสนับสนุนอย่างไร เราไปถามคุณป้าเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ เห็นนั่งอยู่แบบๆตรงนู้นเดี๋ยวไปกันเลยค่ะเอ่อคุณป้าสวัสดีค่ะเอ่อคุณป้าคะ
เรียกใครว่าป้าคะ
อุ๊ยเจขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ วิไลนาคสุวรรณค่ะ อยู่ร้านแปดเลี่ยงเมืองค่ะ เปิดมาแล้ว สิบแปด ปีค่ะ
เห็นว่าร้านเจเนี่ยนะคะ มีการนำวัตถุดิบเนี่ยมาแบ่งขายเป็นห่อเล็กๆเล็กๆนะคะ เราทำแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ ทางแมคโครเนี่ยเขาสนับสนุนใช่ไหม
มาสนับสนุนในเรื่องการซื้อสินค้าค่ะ แล้วก็
อืม
packing ถุงใหญ่ๆ แต่เราตอบโจทย์ลูกค้าของเรา ซึ่ง ครอบครัวเล็กๆ กินมื้อต่อมื้อ
อ่า
ทำย่อยๆมาค่ะ
ก็จะสะดวกเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ราคาถูกลงด้วย
ใช่ค่ะ
อืมเท่าที่หนูเห็นเนี่ยอ่าของในร้านของเจ๊เนี่ยเยอะมากเลยเวลาเจ๊สั่งของจากทางแมคโครเนี่ยคะมันลำบากไหมคะ
อ่าไม่ลำบากเลย ตอนนี้มีแมคโครคลิกค่ะ
อืม
ที่สามารถคลิกจากแมคโครคลิกแล้วก็เอ่ออีก สองสาม วันเขาก็มาส่ง
อุ๊ยแมคโครคลิกนี่คือเป็นแอปพลิเคชันในมือถือใช่ไหมคะ
ทั้งมือถือแล้วก็ทั้งอินเทอร์เน็ตบ้านได้
ครัวชุมชนโดยแมคโคร สั่งสินค้าง่ายทั้งทางแอปพลิเคชันและทางไลน์หรือจะไปเลือกซื้อเองที่สาขาก็ได้ สินค้าสด สะอาด มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน
เจ๊ขาพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยหนูอยากเห็นแบบขั้นตอนการสั่งว่ามันแบบง่ายจริงไหม
จะไปยากอะไรแล้วเปิดแอปพลิเคชันของ แมคโครคลิก ขึ้นมานะคะ
อุ๊ยแม่
แล้วก็ค้นหาสินค้าสิ่งที่เราต้องการเลือกแล้วเราก็จิ้มเข้าไปนะคะ เราจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นดูเช็คราคาได้เลยค่ะ
อ่าอุ๊ยหนูอยากได้อันเนี้ยค่ะ
ค่าส่งก็แสนจะถูกนะคะ หกสิบ บาท แล้ว หกสิบ บาทเนี่ยสามารถแลกแมคโครพอยต์อีกส่งฟรีอีกต่างหากไม่ต้องไปเหนื่อยแรงที่แมคโครค่ะ
ปังมากคิดเงินค่ะอุ๊ยเอ่ออันนี้ลูกชายเจใช่ไหมคะ
น้อยๆหน่อยค่ะ
อุ๊ยคุณมากค่ะดาได้ของครบค่ะทุกคนวันนี้คือไม่โดนเหล่าพอสอมันกินหัวแล้วค่ะเพราะว่า mission complete แล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาของที่สะอาดสะดวกแล้วก็ใกล้บ้านเนี่ยอย่าลืมมาที่ครัวชุมชน by แมคโคร นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ